สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube นะครับก็วันนี้ก็มาพบกันนะครับกับการรีวิว Power Amp นะครับRoyal นะครับV2 นะครับ2004นะ Royal 2004 V2 นะครับ ตัว Royal นะครับ ได้ข่าวจากวงในนะครับน่าจะเลิกผลิตแล้วนะครับสำหรับตัว Royal นะครับหลายๆรุ่น ที่มีมือแรกขายก็อาจจะเป็นของที่ยังมีในสต็อกอยู่นะครับ ได้ยินข่าวมาตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับว่า ยกเลิกสายการผลิตแล้วนะครับเพราะว่าสู้ไม่ไหวนะครับ อันนี้เป็นข่าววงในนะครับที่แอดมินได้ยินข่าวมานะครับRoyal นะครับตระกูล L ก็จะมีL 2004 L 1800 L 1200นะครับประมาณนี้นะครับคร่าวๆประมาณนี้นะครับ รุ่นเก่านะครับกับรุ่นใหม่แตกต่างกันยังไงนะครับรุ่นเก่าก็จะมีช่องลมที่ไม่ค่อยดูสวยเหมือนรุ่นใหม่นะรุ่นใหม่ในเห็นในภาพเนี่ยช่องลม ก็จะดูสวยนะครับ แต่ด้านหลังเครื่องนะเหมือนกันนะครับ แต่ด้านหน้าต่างกันที่ช่องลมแล้วก็โลโก้อะไรต่างๆด้านหน้าเครื่องก็ดูดีขึ้น นะครับ ในส่วนของด้านหลังเครื่องนะครับ แอดมินไม่ค่อยชอบแจ็คสัญญาณนะครับ Input Output เลยนะครับที่มันเป็นแจ็ค phone นะครับ อยากให้เป็น XLR ทั้งหมดนะครับแต่เขาก็ไม่ได้ทำมานะครับแต่ก็แปลกนะครับขนาดตัว V2 เนี่ยย้อนกลับไปก็ไม่กี่ปีนะครับแต่ก็ไม่ทำ เป็น แจ็ค XLR มานะครับ นี่นะครับสำหรับ V2 ก็จะมี 2004 V2 นะครับ ด้านหน้าก็จะชัดด้านหลังก็เหมือนเดิมเนี่ยไม่ต่าง อะไรมากนะครับ เนี่ยด้านหน้าสวยนะครับคม ข้อดีนะครับ ในการดึงดูดคนซื้อของRoyal นะครับL 2004 V2 หรือ L 2004 รุ่นธรรมดานะครับ แล้วแต่ใครจะชอบนะครับว่ารุ่นธรรมดาหรือรุ่น V2 นะครับแต่สเปคก็เท่ากันนะครับสเปคก็เท่ากัน นะครับคือไฟ VU นะครับหน้าเครื่องนะครับสามารถดึงดูดคนซื้อได้เยอะนะครับเพราะผมก็ชอบนะ ไฟ VU วิ่งขึ้นวิ่งลงมันดูสวยดีนะครับ วิ่งขึ้นวิ่งลงจะดูสวยดีนะครับ ท่านไหนที่อยากจะปล่อยนะครับราคาไม่แพงนะครับก็ติดต่อแอดมินได้นะครับแอดมินกำลังหาอยู่ ว่าจะหามาไว้ฟัง ขับกลางนะครับขับกลางใส ขับกลางใสหรือเอาไปขับมอนิเตอร์ก็ได้นะครับตัวนี้เร่งติดมือดีเพื่อนผมก็ใช้ขับมอนิเตอร์อยู่นะครับ ก็ถ้าเป็นภาษาอีสานก็มอนิเตอร์แซบนะครับก็คือ มันเข้าหูนักร้องมันเร่งได้ดีนะฮะเอาไปขับมอนิเตอร์นะเพราะว่าเวลามอนิเตอร์ร้องน่ะ ต้องการเสียงดีแล้วก็เสียงดังนะครับเพราะว่าคนร้องจะได้ไม่เหนื่อยนะครับมอนิเตอร์หน้าเวที L 2004 ก็คือแอมหม้อแปลงนะครับ ที่เหมาะอีกตัวหนึ่งนะฮะสำหรับขับมอนิเตอร์นะครับและขับกลางนะครับขับกลางนี่เสียงจะพุ่งใสนะครับ ถ้าเทียบกับตัว NPE นะครับแอดมินชอบตัว L2004 มากกว่า เพราะส่วนตัวแอดมินเคยใช้ L2004 เรารู้สึกว่าเสียงมันพุ่งนะฮะ พุ่งอยู่นะฮะ แต่ จะมีข้อเสียเวลาเราซื้อมือสองต้องดูดีๆนะครับ L2004 เนี่ยจะชอบมีอาการเสียเหมือน C2002 เลย นะครับอันดับแรกที่จะชอบเสียก็คือ capa นะครับ capacitor นะครับอยู่ด้านหลังเครื่อง มันจะชอบบวมแล้วก็ระเบิดนะฮะ นะครับเห็นไหมครับสี่ตัวดำๆมันจะชอบระเบิด capa โดนเปลี่ยนมาไหมนะครับทรานซิสเตอร์โดนเปลี่ยนมาไหมทรานซิสเตอร์ก็ชอบพังเหมือนกันนะครับสำหรับเจ้า ตัว L2004 นะครับคล้ายๆ C2002 นะครับแต่ไฟหม้อแปลงจะไม่สูงเหมือน C2002 นะครับ C2002 ไฟหม้อแปลงจะออกอยู่ที่ 70 0 70 โวลต์นะครับ AC แต่ตัว L2004 จะออกที่ 60 กว่าโวลต์นะครับ ด้านหลังก็มีพัดลมด้านหลังจะดีกว่าการระบายความร้อนจะดีกว่าตัว C2002 นะครับ ตัว C2002 การระบายความร้อนผมว่าไม่ค่อยโอเคนะ เพราะว่าพัดลมน่าจะติดไว้ด้านหลังน่าจะโอเคที่สุดนะครับ นี่คือความคิดเห็นส่วนตัวของแอดมินนะครับ ราคานะครับมือแรกนะครับก็หมื่นกว่าบาทนะครับของ L2004 V2 นะครับ หมื่นประมาณ16,000ประมาณนี้นะครับ หรืออาจจะถูกกว่านี้นะครับ ราคามือสองนะครับไม่เกิน 10,500 รวมส่ง ถ้าสภาพสวยๆนะครับ สภาพสวยเลยสติกเกอร์ไม่ขาดเลยนะครับ พร้อมกล่อง ก็สวยๆเลยราคาไม่เกิน 10,500 รวมส่ง แต่ถ้าไหนมีสวยๆ อยากแบ่งแอดมินสัก 8,000 <laughs> นะครับ ก็สามารถติดต่อมาได้นะ V2 ขอสวยๆนะครับ สัก 5 แท่นนะครับ หรือ 4-5 แท่นก็ดีนะ ซื้อมา เอาไว้เปิดงานเครื่องไฟชอบว่าไฟ VU วิ่งขึ้นวิ่งลงสวยดีเหมือน Vortex อะนะครับ นะแอดมินก็หาอยู่นะครับ ถ้ามี ก็โทรมาได้เลยนะครับ ถ้าราคาไม่แพงตัว V2 ขอสวยๆนะ 4-5 แท่นก็ติดต่อมาได้เลยนะครับ นะครับ ก็หาอยู่ นะครับ ทีนี้นะครับมาดูสเปคกันนะครับ สเปคของ V2 ก็เหมือนกับตัว L2004 นั่นแหละนะครับ 8 โอห์มอยู่ที่นะครับ ถ้าขับข้างละดอกอยู่ที่ 420 วัตต์ นะครับ 420 วัตต์ต่อข้าง ถ้าขับข้างละ 2 ดอกนะครับ อยู่ที่ 750 วัตต์ต่อข้าง นะครับ ถ้าขับข้างละ 4 ดอกอยู่ที่ 1,200 วัตต์ต่อข้างนะครับ ถ้า bridge mono ได้ที่ 1,300 วัตต์ 1 ดอกนะครับ bridge mono 4 โอห์มนะครับ หรือ 2 ดอกจะได้ 2,400 วัตต์นะครับ สเปค bridge mono เนี่ยน่าจะเท่าๆกับ C 2002 นะครับ แต่ตัว แต่ตัวถ้าขับแบบสเตอริโอซ้ายขวานี่กำลังน่าจะแพ้ C 2002 อยู่นะครับ กำลังจะแพ้ตัว C 2002 อยู่นะครับ อย่างที่แอดมินเคยพูดนะครับว่าถ้า C 2002 น่ะทำไฟวิ่ง ไฟ VU เหมือนตัว Royal นะครับ ได้ขายดีแน่นอนนะครับ Royal นี่ไม่ได้เกิดแน่นอน เพราะว่าตัว C 2002 จะได้ข้อเปรียบในแจ็คด้านหลังเครื่องที่มันเป็น XLR นะครับ มาตรฐานนะครับ ใช้กับเครื่องอื่นได้ทั่วไปนะ แต่ Royal จะมีแจ็ค XLR และแจ็ค phone นะครับ หลังเครื่อง นะครับ ใช้ไฟได้นะฮะ220 นะครับ 200นะ180 ถึง 230 โวลต์นะครับ ค่า damping factor นะ ค่า damping factor อยู่ที่ 300 นะครับ แต่ว่าอยู่ที่ 8 โอห์มนะ แต่ถ้า 4 โอห์มหรือ 2 โอห์มนี่ไม่รู้ว่าจะลดลงเท่าไหร่นะครับ แต่ กำหนดเขาบอกว่า 300 ค่า damping factor 300 แต่ต้องขับข้างละดอกนะ ถึงจะได้ค่านี้นะครับ นะถ้าขับหลายดอกอาจจะลดลงนะครับ ประมาณนี้นะครับ น้ำหนักตัวเครื่องก็ เกือบนะ40 กิโลกรัมประมาณ20ประมาณ 30 กว่า30 กว่ากิโลกรัมนะครับ ถ้าไหนที่มองหา power amp อยู่ เอาไว้ขับมอนิเตอร์ เอาไว้ขับเสียงกลางนะ สำหรับผมก็ชอบนะครับ บางคนบอกว่าขับเบสได้นะครับ ขับเบสได้นะครับ อันนี้ผมไม่ได้นี่ขับได้ แต่ในตัวแอดมินแล้วไม่ค่อยชอบนะครับ ถ้าจะไปเทียบลูกกับตัว C 2002 ตัว C 2002 ขับเบสจะได้ลูกกว่านะครับ L 2004 ขับกลาง ขับ horn นะครับ สุดยอดมากนะครับ ถ้าท่านไหนที่จะทำหอกระจายข่าวนะครับ ทำหอกระจายข่าวนะครับ หรือเล่นกลองยาวที่มีเครื่องปั่นไฟนะครับ เล่นกลองยาวที่มันเป็นดีดพิณดีดอะไรด้วยนะครับ มีเครื่องปั่นไฟ ผมแนะนำตัวตระกูล L 2004 L 1200 L 1800นะครับเอาไปขับ horn สามารถ L 2004 สามารถลาก horn ได้ข้างละ4ตูดนะครับ สบายสบาย นะครับ ลากข้างละ4ตูดได้สบายสบายแล้วเสียงพุ่งมากนะครับ เสียงพุ่งดีนะครับสำหรับตัว L 2004 V2 นะครับ ก็ทำให้นะครับ ผู้คนได้เลือกหลากหลายนะครับสำหรับตัว power amp นะครับทำออกมานะครับ อย่าลืมนะครับท่านใดที่อยากให้รีวิว power amp ชนิดใดนะครับ รุ่นไหนก็ แนะนำกันเข้ามาได้อีกอย่างหนึ่งนะครับแอดมินขอแนะนำนะครับว่าตัว L 2004 นี้นะครับ คนที่ใช้จะชอบบอกว่าอันนี้แอดมินไม่ได้พูดเองนะครับ แล้วก็ไม่ได้โจมตีค่ายแอมนะครับ ก็คือนะครับเขาบอกว่าตัว V2 เนี่ยนะครับ ตัววงจรหรือว่าภาคขยายเนี่ยมันจะเปราะกว่ารุ่นเก่านะครับ มันจะเปราะกว่ารุ่นเก่า แต่อันนี้เราก็ไม่รู้นะเขาอาจจะใช้ถูกเครื่องที่มันพัง หรือว่าเขาใช้ไม่เป็นมันก็พังนะครับ อันนี้ก็คือลือกันในกลุ่มเครื่องเสียงนะครับ ประมาณนั้นนะครับ แต่ส่วนตัวแอดมินบอกว่าก็คิดว่านะครับ มันไม่น่าจะมีปัญหานะครับ เพราะว่าใช้ วงจรเดียวกันแต่ออกแบบปริ้นมา เขาบอกว่าวงจรไม่เหมือนกันนะ ก็เหมือนกันนั่นแหละนะครับ ส่วนแอดมินเคยซ่อมมา แต่อาจจะวางอุปกรณ์อะไรไม่เหมือนกันในบอร์ดวงจรนะครับ ที่คล้ายๆกันนะครับ โอเคครับผมเจอกันคลิปหน้านะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ